หน่วยวันมาฆบูชา ความสำคัญ พระสงฆ์จำวัดเป็นจำนวน 3 เดือนนะคะ กิจกรรมในวันมาฆบูชา การทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ถวายสังฆทาน ไหนใครเคยไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ ปล่อยนก ปล่อยปลา และกิจกรรมในตอนกลางคืนก็จะมีเวียนเทียนนะคะ สิ่งที่นำไปทำบุญมีดังนี้ค่ะ มีข้าวสวย มีดอกไม้ มีอาหารต่างๆ มีผลไม้หลากหลายชนิด มีน้ำเปล่า และขนมหวานด้วยนะคะ การทำตัวเป็นคนดี สามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ไม่พูดปดนะคะ ไม่ทำร้ายสัตว์ต่างๆ และไม่รังแกผู้อื่นด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย เด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เป็นเด็กดีของคุณครูและของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เด็กๆวงกลมรูปกิจกรรม ที่ปฏิบัติในวันมาฆบูชานะคะ เด็กๆลองดูให้ดีนะคะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่ากิจกรรมที่ทำในวันมาฆบูชามีอะไรบ้าง เรามาวงกลมได้เลยค่ะ มีอะไรอีกนะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะคะ
ทักษะการอ่านออกเสียง M O N K monk แปลว่า พระ